สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูชื่อคุณครูประชุมพรวรรณสายค่ะ หรือว่าชื่อเล่นคุณครูแม่เจี๊ยบนะคะ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโนนม่วง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและก็บุคลากรครูภายในศูนย์ของเราค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวสำนีจันสิงห์ ชื่อเล่นคุณครูน้อยนะคะ คุณครูสอนอยู่ชั้นเตรียมอนุบาล 2 ปี ห้อง 1/1 ยินดีต้อนรับเด็กทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูธีรดาสุกาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูแมว เป็นคุณครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล 3 ขวบห้อง 1/1 ยินดีต้อนรับในทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูเตือนใจศรีมาคำ ชื่อเล่นครูเตือนค่ะ สอนอยู่ ชั้นเตรียมอนุบาล 3 ปี ห้อง 1/2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อสมทวินมีไพฑูรย์นะคะ ดูแลด้านโภชนาการอาหาร นม และความสะอาดทั่วไปนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆค่ะ
วันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนเรื่องของใช้ประจำตัวเด็กนะคะ จะมี 1 ผ้าเช็ดหน้านะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้า
พูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้า
2 แปรงสีฟันนะคะ พูดตามคุณครูนะคะ แปรงสีฟัน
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 เราจะต้องแปรงฟันตอนเช้า กลางวัน และตอน ก่อนนอนนะคะ ต้องแปรงทุกวัน 3 แก้วน้ำ แก้วน้ำมีสำหรับอะไรคะ เอาไว้ดื่มน้ำนะคะ เด็กๆ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แก้วน้ำ
แก้วน้ำตบมือเก่งมาก
ตบมือค่ะ เก่งจังเลย รองเท้านะคะ 4 รองเท้านะคะ ซึ่งเด็กๆทุกคนจะต้องใส่มาโรงเรียนทุกวัน เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ รองเท้า
รองเท้า
อีกหนึ่งครั้งนะคะ รองเท้า
รองเท้า
เก่งจังเลย ตบมือค่ะ
ค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูแม่จะมาสอนวิธี การล้างมือที่ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือท่าปลานะคะนำฝ่ามือมาถูกันค่ะ โดยการที่ถูแบบนี้นะคะ ออกแรงนิดหน่อย ต่อไป ท่าที่ 2 ค่ะก็คือท่าปลาดาวก็คือนำฝ่ามือถูหลังมือนะคะ ยื่นมือออกมาแบบนี้ ถูหลังมือ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ก็คือท่าหอยเชลล์ก็คือนำฝ่ามือถูซอกนิ้วค่ะ ซอกนิ้วของตัวเองเลย ซอกนิ้วนะคะ ถูแรงๆต่อไป ท่าที่ 4 ก็คือท่าปลาโลมา หลังมือของตัวเองนะคะลูกลูบลูบลูบแบบนี้เลยหมุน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 อ้าวต่อไปท่าที่ 5 ก็คือท่าสาหร่ายค่ะ หัวแม่มือของตัวเองหมุนค่ะหมุน หมุนทั้งสองข้างเลย ต่อไปนะคะท่าที่ 6 ก็คือท่าแมงกะพรุนค่ะท่าแมงกะพรุนมือนะคะ ใช้นิ้วของตัวเอง ถูนะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายคือท่าที่ 7 นะคะท่าช้างน้อย ก็คือถูรอบๆข้อมือเลย ถูรอบๆข้อมือค่ะ ล้างมือให้ถูกวิธีนะคะ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอน บ๊ายบายค่ะ
นี้คุณครูเตือนจะมาสอนเรื่องการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆใช้ห้องน้ำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือนะคะ ล้างมือมี7ขั้นตอนนะคะ ล้างเลยค่ะ สะอาดแล้วค่ะ